โอ้ย มาเจ้า มาเจ้า ตื่นมาบ่ตันเยียะหยัง เก็บของแหมแล้วเด้อ นี่ดีบ่เอาขว้าง เก็บของหื้อโฟกัสก่อน ของเด็กผู้ชายนะคะ โอ้ย เยอะมาก เป็น 10 ลังอะ เปื้อนมีลูกบ่าวสามคนเอามาหื้อ บ่จะเอาขว้างอะ ผัวบอก พอเดือนสิงหาต้องเคลียร์จั้นบนจั้นสองนี่นะ เขาจะไปอยู่จั้นลุ่ม ขายละเจ้า ขายละ สวยไหม มันยังดีอยู่เลยอะ เสื้อผ้าละอ่อนฝรั่งเด้อ เปิ้นเอาหื้อมา เปื้อนมีลูกบ่าวสามคน เก็บไปหื้อโฟกัสดีกว่า <coughs> โฟกัสยังอยู่ในต๊องอยู่ <laughs> ถ้าบ่เอาไปก็ขว้าง เสียดายเจ้า อันก็ไปขว้างหั้น ขว้างบริจาค ขว้างบริจาคไปหลายกระสอบแล้ว ต๋อนช่วงตี้อันเปิ้นอพยพกั๋นน่ะ จ๋นอันบ่มีตี้ใส่อะ มันล้นออกอะ ก็เลยคนเปิ้นบ่มาเก็บอะ มันเสียดาย เพราะว่า นะ ละอ่อน เพราะว่าหยังฮู้ก่อ มันโดนน้ำโดนฝนมันก็เสีย ก็เลยแบบเนี่ย เสื้อผ้าดีๆ ตึงนั้นน่ะ บ่ขายเลยเจ้า เอาไปแจกเจ้า เอาไปแจกไอ้ต้นไอ้ตังนั้น กู้แฝดบนเขาหลาน ก็นักแล้วนะ เป๋นสี่ห้ากระสอบแล้วนะ แต่ต๋อนนี้ขนบ่ไหว เสื้อดีๆ ตึงนั้น บ่ใจ้เสื้อเสียเดี๋ยวนี้นะ ละอ่อนมันใจ๊ต่อกั๋นได้เจ้า เดี๋ยวมันก็ใหญ่ ดูเสื้อ บอกไปเถอะ เอางั้น อันนี้ก็เสื้อ อันนี้ เสื้อขน เสื้อนี่ เอาเสื้อละอ่อนน้อยไปก่อน เพราะเพิ่งจะคลอดนะคะ พอดีอะไปกั๋นได้ 3-4 เดือนอะ นี่ค่ะ เก็บไปหื้อหลานน้อยก่อน ขว้างก็เสียดาย เสื้อผ้าดีๆ ตึงนั้น บ้านเฮาขายมือสอง ตั๋ว 10-20 บาทเลย อันนี้ยังดีกว่าตี้เปิ้นขายก่อนนะนี่นะ ของมียี่ห้อตึงนั้นเลยจะบอกคือ บ่ใจ้ของโหลๆ นะคะ ยีน ยีนแหม สามกระสอบ รองเท้าแหม อันนี้มันละอ่อนใหญ่ นี่มันละอ่อนใหญ่ เดี๋ยวเลือกก่อน เดี๋ยวจะคัดก่อนเจ้า คัดว่าละอ่อนน้อยอันไหน ละอ่อนใหญ่อันไหน มันบ่ได้อะ ต้องเอาของละอ่อนน้อยไปก่อนนะ <laughs> ให้หมาน้อยแล้วถึงจะ บ่กี่เดือนเองอะ เดี๋ยวแยกก่อน แยกเตียว แยกเสื้อก่อน ก็แยกละอ่อนน้อยละอ่อนใหญ่